แม่นี่แหละร้านนี้อร่อย
โอเค กุ้งสะเต๊ะที่ร้านอร่อยไหมคะ
อร่อยมากจริงเหรอ จริงๆเหรอ
น้องจุ้งฮู้
ไม่ใช่ ออโรรา
ออโรรา
จูฮู้
ตัวจริงน่ารักมากๆเลยค่ะ ตัวเล็กๆมาทานที่ร้านอาหารแหลกไม่แหลก ฝากร้านแหลกไม่แหลกด้วยได้ไหมคะ
ใช่ พอละ
ฝากร้านแหลกไม่แหลก
อ๋อ ฝากร้านแหลกไม่แหลก
แหลกไม่แหลก
แหลกไม่แหลก
ถนนบรรทัดทอง
โอเค
ไม่ได้น่ารักมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เจ๊เสียค่ะ
We take the roads, ain't got no pavement. Bed on my truck, we can start stargazing. Don't need much as long as God give me a blonde haired girl and a F-150.
Never been a rich kid in a range, but I got a cup holder full of change. AC broke, but you don't complain. You can roll the window down and do the same thing. Carhartt cover on the seat, dashboard with your bare feet.
เพราะฉันคิดว่าเพลงรักที่มอบให้เธอนั้น มันควรจะมีได้แค่เพลงเดียวเท่านั้นพอ หากว่ามีมากเกินไป คำหวานซึ้งใดๆ อาจจะทำให้ความหมายน้อยลงไป เช่นเดียวกับคำว่ารัก หากพูดบ่อยๆครั้ง กลัวเธอจะไม่รู้สึกซึ้งเหมือนเมื่อก่อน ถึงไม่ค่อยได้พูดไป แต่ว่าข้างในใจ คนคนนี้รัก
In the club, bottle full of bub. Mama, I got what you need if you need to feel a buzz. I'm in the having sex, I ain't in the making love. So come give me.
ทุกคนวันนี้มีร้านเด็ดที่บรรทัดทองมาแนะนำนะ นี่เลยร้านแหลกไม่แหลก จัดมา 9 เมนูจุกๆนะเมนูแรกเลยกุ้งจัมโบ้ผัดผงกะหรี่
มา จัมโบ้สมชื่อนะ แล้วเขาแกะเปลือกมาให้พร้อมทาน
แล้วเนื้อกุ้งคือแบบแน่นๆนะ แล้วก็คลุกกินกับข้าวนี่คือสุดๆ ทุกคนต่อกันที่เมนูยำดีกว่า
มา
อันนี้เป็นยำไหลบัวแซลมอนทะเลนะรสชาติยำก็คือทำถูกต้องนะทุกคนทำถึงมาก
รส
นี่ดูหอยนะปลาหมึกแซลมอน แล้วก็กุ้งแบบนี้ทุกคนพากไปก็หิวไปอีกรอบ แล้วก็เมนูนี้คือพลาดไม่ได้นะทุกคนใครมาก็คืออยากแนะนำให้สั่งนะกับไหลบัวผัดกุ้งอร่อยมากคือกินกับข้าวสวยร้อนๆคือแบบฟินสุดๆวัตถุดิบของเขาดีอะทุกคนมันเลยแบบฟินมาก
อร่อย คือ
มายังไม่พอนะมาต่อนี่เลยกุ้งเผาทุกคนและให้ทายราคาเท่าไหร่เฉลยเลยละกันแค่ 89 บาทชอบมากมันกุ้งกับแบบเนื้อกุ้งคือกินแล้วแบบมันหนึบหนึบหนุบหนุบอร่อยสุดๆ
เรา
ยังไม่จบนะไปกันต่อกับนี่เลยส้มตำกับน้ำตกคอหมูย่างแล้วก็ลาบแซลมอนนะทุกคนเมนู
แล้ว
basic แต่ว่ารสชาติเขาทำถึงสุดๆ ฟินมากนี่ดูคอหมู คือตอนนี้อยากกลับไปกินอีกรอบแล้วอะยังไม่หมดนะมาต่อกันที่มาม่าต้มยำกุ้งทุกคนดูกุ้ง วันนี้น่าจะกินกุ้งไปประมาณ100ตัวแล้วอร่อยมากใครชอบต้มยำก็พลาดไม่ได้ ยังไม่พอเสิร์ฟไม่หยุดทุกคนข้าวผัดกุ้งกุ้งที่เป็นกุ้งนะไม่ใช่วิญญาณกุ้งทุกคนข้าวเป็นเม็ดไม่เละนะถือว่าถูกต้องทุกคนหิวแล้วใช่ไหมทุกคนมาเลยที่ร้านแหลกไม่แหลกบรรทัดทองนะเปิด 11โมงครึ่งจนถึง4ทุ่มนะหรือว่าจะสั่งผ่านทาง Grab Line Man หรือว่า Line แอดของทางร้านก็ได้นะไปกินกันเยอะๆนะครับเดี๋ยวยุกิจะออกไปกินอีกแล้วบ๊ายบาย
รีวิวร้านลับบรรทัดทอง แหลกไม่แหลก
วันนี้
เราจะพาทุกคนมากินตำข้าวโพดกุ้งสดทอด
เอ็นไก่
และที่ขาดไม่ได้คือ signature กุ้งเผา ขอบอกเลยว่าราคาถูกมาก เมนูแรกเราจะกินเอ็นไก่ทอด เราอ่ะเคยกินร้านอื่นมา และเราติดใจ เราก็เลยมาลองกินร้านนี้แล้วแบบอร่อยมาก texture กรุบกรอบ
เทค
แถมหอมใบมะกรูด เป็นเมนูเรียกน้ำย่อยได้ดีเลยเสียดายที่เราไม่ได้เอาไมค์มาให้ฟังเสียงกรุบกรอบมากจากหน้าไปก่อนนะทุกคนที่ได้มีโอกาสมาร้านนี้ท้าพิสูจน์ให้มาลองชิมด้วยตัวเองเดี๋ยวเราทำเสียงกรุบๆให้ฟังเองนะ
เสีย อยาก ดู ใครที่ เดี๋ยว
เป็นไงกรอบหรือยัง มันกรอบจริงนะไม่ได้โม้
เม
เมนูต่อไปขอนำเสนอ ส้มตำเนี่ยเราสั่งมาเป็นตำข้าวโพด
อัน
แล้วเราก็ add on กุ้งสดเป็นท็อปปิ้งครับ
กุ้งสดตัวใหญ่มากทุกคนเกือบเท่านิ้วโป้งอ่ะ คือแบบเด้งมากสดมาก
เด้ง มันเด้งสู้ฟันมากทุกคน ขนาดมานั่งตัดคลิปแล้วยังอยากกินอีกรอบเลยข้าวโพดก็ให้เยอะจุใจไม่ห่วงเครื่องเลย
ค่ะ ถ้าใครไม่เชื่อว่าตัวใหญ่แค่ไหน เดี๋ยวเราเทียบให้ดูเลย
ทุกคนดูนี่ตัวใหญ่มาก เทียบกับนิ้วเราดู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 ตัวใหญ่จริงไม่ได้โม้เมนูต่อไปก็คือ signature ของเรา กุ้งเผา
ดูค่ะ หัวมันเยิ้มๆ
กุ้งเด้งเด้งแน่นปักแน่นปัก
เนื้อแน่นๆ แล้วราคานะ
แบงค์แดงมีทอน
โหคุ้มขนาดเนี้ย ไม่กินไม่ได้แล้ว
ขั้นแรกเลยเนี่ย เราก็จะเอามันกุ้งเยิ้มๆราดลงไป
ตบท้ายด้วย
ซีฟู้ดและข้าวสวยร้อนๆ แล้วก็เข้าปาก
เป็นคำที่อร่อยมาก
ดูไปก็น้ำลายไหลไปอะทุกคนจิ้มซีฟู้ดของที่ร้านอะอร่อยมากกลมกล่อมเปรี้ยวคือพอดีทุกอย่างเลิศเวอร์เผามีความเด้งสู้ฟัน
แล้วน้ำ เผ็ด กุ้ง
ถ้าใครไปที่ร้านอ่ะ จะเห็นเลยว่ามีกุ้งสดๆอยู่หน้าร้านเลยทุกอร่อยจนต้องมีจานที่สองดูสิอร่อยหรือไม่อร่อยดูจากการเบิ้ลได้นะคะทุกคนนี้เรามากินในฐานะคนธรรมดาที่เดินผ่านมา
อร่อย อัน
ไม่ได้มีการจ้างใด ๆ ทั้งสิ้น
ถ้าใครอยากกินเจอกันได้ที่ร้านบรรทัดทอง ร้านแหลกไม่แหลก ราคาเริ่มต้นถูกมาก 50 บาทเท่านั้น ย้ำอีกทีว่า 50 บาท โอเค ย้ำอีกที 50 บาท ใช่ ราคาที่นี่และอร่อยมากสำหรับเราเราว่ามันอร่อยอะแนะนำแนะนำจริงๆ แนะนำจากใจจริงนะอะชึบอะชึบ insert insert โอ้ยน่ากินแห้ง อย่าลืมนะทุกคน ทุกคนต้องได้มาร้านแหลกไม่แหลกเอาล่ะ
ลอง เอา
วันนี้ก็ขอจบกันไปเพียงเท่านี้ เธอเขาสามารถพากย์เสียงเป็นเธอได้อยู่ใช่ไหมเนี่ย ได้ได้ เหมือนอยู่ใช่ไหมเหมือนมันเหมือนอยู่ใช่ไหมอ้าวไม่เหมือนเหรอ โอเค โอเค บ๊ายบาย
จุ๊บ
วันนี้แฟร์พามาหาของกินแถวบรรทัดทองอีกแล้วจ้า แล้วไปสะดุดตากับชื่อร้านคำว่าแหลกไม่แหลก ก็เอ๊ะ ขายอะไรนะ ก็เลยเดินเข้าไปแหลกเลย แล้วก็เลยรู้ว่าร้านเขาเป็นร้านส้มตำ มาเปิดต่อมรับรสกันที่จานแรกสำหรับสายไม่กินเส้นกับตำเกาเหลาทะเลแซลมอน แล้วมาต่อกันที่ตำหมี่ที่ไม่ได้ใช้เส้นมะละกอในการทำแต่ว่าใช้เส้นเล็กแทน ส่วนกุ้งเผาเขาตัวละแค่ 89 บาท มันเยิ้มๆทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดฟินๆเลย หรือว่าจะเป็นเมนูกินแบบจริงจังเขาก็มีกุ้งจัมโบ้ทอดกระเทียม และสายเนื้อไม่อยากให้พลาดกับเมนูเนื้อย่าง ย่างมาแบบสุกกำลังพอดีแถมเป็นกับแกล้มชั้นดีเลย และนอกจากนี้ที่ร้านเขายังมีเมนูทั้งอาหารไทยอาหารอีสานให้เลือกอีกหลายเมนูมาก ส่วนพิกัดร้านเขาจะอยู่ซอยจุฬา6นะคะ โซนเดียวกับสเตเดียมวัน แนะนำเลยว่าแหลกไม่แหลกให้เดินเข้ามาแหลกดูก่อนแล้วจะรู้ว่าร้านนี้เด็ดมาก
สวัสดีนะคะ วันนี้สกายจะพามาร้านอาหารสายแซ่บแถวบรรทัดทอง นั่นก็คือร้านแหลกไม่แหลก แค่ชื่อก็เลิศละ เดี๋ยวเรามาดูอาหารกันว่าเลิศหรือเปล่า คือวันนี้เราพร้อมที่จะกินแหลกมาก คือวันนี้สั่งเมนูมาจุกจุกและแต่ละอย่างที่สั่งมาก็คือโคตรจะอร่อย เมนูขายดีของเขาที่นี่ก็คือจะเป็นกุ้งทอดกระเทียมนะคะ ทุกคนอยากจะบอกว่าโคตรจะกรึบและอีกอย่างหนึ่งก็คือกุ้งเผาผ่า ให้ถ่ายว่าราคาเท่าไหร่ 89 บาทค่ะคือหากินจากไหนนอราคานี้ที่เลิศกว่านั้นก็คือไส้กรอกอีสานค่ะเจ๊โคตรจะอร่อย
และอยากจะบอกว่าลาบหมูสามชั้นคือที่สุด
ต่างๆเนาะแล้ววันนี้เราก็จะพามากินยำแซลมอนกันนะคะทุกคนที่เราให้น้องสกายน้องเราชิมเลยนะคะ
เออเราก็ มา ดูกันมาดูกันว่าชีจะ react ยังไง
แต่ขอบอกเลยนะว่าปลาร้าคือนัวถึงเครื่องมาก มามามากินไหมอ้ำป้อนมามา แค่เห็นหน้าก็รู้แล้วเนาะไม่ต้องพูดอะไรคือในยำมันมีหอยแครงอะทุกคนแล้วหอยสดมากกินคู่กับข้าวผัดอะโคตรท้าดาทุกคนดูดีไหลบัวนึกออกปะมันโคตรจะแบบออร่าทุกคนดูมันกุ้ง
แล้ว แล้วกิน เนี่ย ทุกคน
โคตรโซ โคตรจะแบบโอ้โหทุกคนแค่ดูอีกรอบนึงยังน้ำลายแตกทุกคนนึกภาพตามนะมันกุ้งกับข้าวผัดเนาะอ๋อและอีกอย่างหนึ่งทุกคนไก่ทอดอยากจะบอกว่ากินปุ๊บเนื้อหลุดจากกระดูกถ้าไม่เชื่อมาดูกันอ่ะเริ่มปัวหลุดเฮ้ยเอาดีๆเจ๊
อ่ะปั๊บ เอางี้
ไม่ต้องพูดเยอะอยากให้มากินมากๆที่บรรทัดทองเท่านั้นทุกคนร้านนี้แหลกไม่แหลก การันตีว่าอร่อย
เค
ข้าวปุ๊บแล้วก็ กุ้งเยิ
นี่นะคะนะ
้มๆ มันกุ้งเยิ้มๆนี่
อุ้ยน่ากินจังเลย
โอ้
น้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้มอ่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดหน่อยนึง โอ้ย ตายไปเลยค่ะมื้อนี้
โอ้โห ตายไปเลยค่ะ
นี่ วับอร่อยไหมคะ ตายแล้วตายแล้ว
The best
อันนี้ด้วยค่ะตามด้วยอันนี้ค่ะ
อืม อร่อยอร่อย
นี่ อันนี้ตามด้วยอันนี้ค่ะ
อร่อยมาก
เออเอาอีก
จุยซี่มาก อืม มันแบบอันนี้มากเลย
ติดคอติดคอ ตบท้ายเลิศ อ่ำจุ่ม จิ้มนะจุ่ม
โอ้ดูนี่ไม่อยากจะคุยเป็นคำ
จุ่ม เขาเรียกว่าอะไรนะจิ้มจุ่ม
พริกเยอะๆดูแล้วก็ อืม เนื้อเด้ง เด้งดูหวานมาก เยี่ยม เข้ากับมันกุ้งเนาะ
อืม แล้วเธอก็ใส่เนี่ยเธอเอาจ้วงเลย
โอ้โห นี่จะจ้วงกับซีฟู้ด
เดี๋ยวเราตักให้เราตักให้ มัน ร้อนนะ ก็ร้อนอ่ะ ตาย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 
เยี่ยม
สรรหาหน่อย
เออจัดไปเลยใส่ชีสนี่แบบสุดยอดเลย
ใส่ชีสอร่อย
อืมอร่อยจริง
อร่อย
ส้มตำก็ตำอย่างนี้เดี๋ยวจะสอนในทุกวิธีหยิบครกมะละกอและเครื่องปรุงมาให้ไวแล้วก็หั่นหั่นหั่น